ในช่วงสงกรานต์เราก็จะมีการไหว้พระพุทธเจ้า ไหว้พ่ออุปคุต ไหว้พระแม่ธรณี เพื่อสำนึก พระคุณที่ท่านได้ปกปักคุ้มครองดูแลรักษาเราพร้อมกับครอบครัวเหล่าลูกหลาน ญาติพี่น้อง ที่ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลเสมอมา และเราก็กตัญญูกตเวทีมีสิ่งของน้อมถวายท่านบูชาท่าน และก็ขอ ความคุ้มครอง ในปีถัดไปก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นมงคล และวันนี้นั้นก็จะได้มีการถวายตุง แล้วก็ ตุง 12 ราศีเพื่อให้คุ้มครองทั้งครอบครัวให้ปลอดภัยเป็นมงคล ในการ ละสังขารปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีใหม่เมืองโดยเฉพาะเราอยู่ภาคเหนือ ประเพณีวัฒนธรรมเหล่านี้เหล่าลูกหลานก็ควรที่จะจดจำและก็สืบทอดสืบต่อกันไป เพราะว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม เราก็ควรที่จะรักษาอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมนี้ไว้
อันนี้ล่ะถ้าอันนี้เมื่อไหร่
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยนา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวา ระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู ตัวเองถ่ายวิดีโอเดินไปเดินมาได้เลย มาสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา ต่อไปสวดไหว้องค์พ่ออุปคุตเนอะ ตอนนี้ตัวเองต้องมีภาพใกล้ๆ ใบหน้าเขา
อ๋อ ครับผม ได้ครับ เดี๋ยวถ่ายให้เลยครับ
อ๋อ อยู่เวียนเทียนเหรอ
ให้ป้าอุ้มเวียนเทียนไหม
นะมัต นะโม อุปคุต ชยมาลัง สันติโอม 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 นะมั นะโม อุปคุต ชัยยะมารัง สันติ โอม นะมัต นะโม อุปคุต ชัยยะมารัง สันติ โอม นะมัต นะโม อุปคุต
ไปถ่ายไกลหน่อยก็จะเห็นภาพ
ชัยยะมารัง สันติ โอม นะมัต นะโม
ยืนขึ้นไป ยืนแล้วก็จะถ่ายจะเห็นทั้งวง
นะมัต นะโม อุปคุต ชัยยะมารัง สันติ โอม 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 ชัยยะมารัง สันติ โอม นะมัต นะโม อุปคุต
ชัยยะมารัง สันติ โอม
นะมัต นะโม อุปคุต ชัยยะมารัง สันติ โอม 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 นะมัต นะโม อุปคุต
ชัยยะมารัง สันติ โอม
นะมัต นะโม อุปคุต ชัยยะมารัง สันติ โอม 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 นะมัต นะโม อุปคุต ชัยยะมารัง สันติ โอม
เอาของไปไหน เอาของรับ สวัสดีค่ะ
ทีละอันอ่ะหาคนหนึ่งไปช่วย
คนโตอ่ะ
คนโตก็หลับแล้วไอ้
สมชาย
ณัฐพลคำดีนพดลแสงคำอาทิตย์ดวงใจ
อ๋อนี่ใบเดียวนี่ของใครอ่ะ
ร้านปลาทอง
ปิยะ
ปิยะ
อันนี้
นี่ร้านปลาทองร้านปลาทอง
ศิรินสุนันตา
สมชาย
ศิรินสุนันตา
ที่ไม่ได้มาทั้งหมด
สมชายก็ตะกี้นี้เขียน
อยู่ในร้านปลาทอง
ร้านปลาทองอ่ะ
นายน้อยจ่ายคำ
นางหลงกันใจ นวลคำแก้ว นวลคำแก้ว ป้ากองพร้อมครอบครัว มาลัยพร้อมครอบครัว
นางหลงกันใจ วรรณกร
แอบได้แล้วเหรอ
วรรณกรป้าเทียน
สมชายนามดีกุสุมาสามจ้อย
บันดีอ่ะ
ลุงยี่หอม ลุงยี่หอมสามสุกนามสุก แสงนวลนามสุกใครแสงนวล
อันนี้ของเราความครอบครัว
มงคลรัตนสกุล
วานี
เด็กๆของผู้หญิงก็ไปได้ไหม
เด็กผู้หญิงร้านปลาทองทั้งหมด
หมดเลย
อยู่ร้านปลาทองทั้งหมด
ยศวดีทิพธาดาวงศ์
มนตรีคำแก้ว
ครับ
อามคำแก้ว
เดี๋ยวไปใส่ชื่อลูกเขาตรงนี้ไม่ได้ใส่ชื่อใช่ไหมเดี๋ยวตัวเองดูมีไหมวีระอะไรนะ
ยายเอ้ย ยายเอ้ยพร้อมกับครอบครัว
ของเราใส่ชื่อด้วย
ไปแล้ว
แม่อุ้มใครจะทำให้แม่อุ้ม แม่อุ้มอ่ะ
ยืนไหวก็ลำยืนไหวคนที่ไม่ได้มาทั้งหมดอะปัทมาพรฉันทำแล้วฉันทำแล้วกัน
แม่
ฉันทำทั้งหมดเลย
ไม่ใช่แม่อุ้มแม่อะไรอ่ะมันที่ไม่มามึงเสียบไว้หมดเดี๋ยวไอ้
เสร็จแล้วทำไงต่อ
ไม่มีธงก็เดินได้ เดินได้เอ้าไอ้แดง
ครับ
เดินนำหน้าเหมือนตะกี้
อ๋อมึงกำเกีย
ตัว
อันนี้ส่วนอะไรเราพูดกันนมัสนะโมอุปคุตชัยยะมาลังสันติโอมนมัสนะโมอุปคุตชัยยะมาลังสันติโอมนมัสนะโมอุปคุต
ไปอยู่กับโอ้มานี่ดิ
วันเห็นถือทองไง
แม่ถือไงของหนูได้แล้ว
ไหน
ก็ไม่รู้เรื่องอะไรไปยืนอยู่กับแฟนหนู
นะโมอุปคุตชัยยะมาลังสันติโอ นะมัตนะโมอุปคุต
มาดิ
นะมัตนะโมอุปคุต ชัยมาลังสันติโอม นะมัตนะโมอุปคุต ชัยมาลังสันติโอม นะมัตนะโมอุปคุต ชัยมาลังสันติโอม
ครับ ครับ ครับ
นะมัต
ไปข้างบน
ข้างบนเลยครับ
นะมัตนะโม
ยืนแล้วถ่ายลง
ชัยมาลังสันติโอม
จะเห็นองค์
นะมัตนะโมติโอม นะมัตนะโมอุปคุต ชัยมาลังสันติโอม
ยังไม่มี
นะมัตนะโมอุปคุต ชัยมาลังสันติโอม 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 นะมัตนะโมอุปคุต ชัยมาลังสันติโอม
สามรอบ
นะมัตนะโมอุปคุต ชัยมาลังสันติโอม นะมัตนะโมอุปคุต ชัยมาลังสันติโอม นะมัตนะโมอุปคุต ชัยมาลังสันติโอม นะมัตนะโมอุปคุต
ตรงนั้น
ชัยมาลังสันติโอม นะมัตนะโมอุปคุต
ไฟ
ชัยมาลังสันติโอม นะมัตนะโมอุปคุต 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 ชัยมาลังสันติโอม นะมัตนะโมอุปคุต
ประกาศ
ชัยมาลังสันติ
เองประกาศเลยบอกว่าอันนี้ทำเพื่ออะไร
เนาะ
เราถวายขอบารมี
บัดนี้เราลูกหลานขอน้อมถวายตุง
ขอบารมี
12 ราศีฮะ
ขอบารมี
ขอบารมีองค์พ่ออุปคุต
เพื่อขจัด
เพื่อขจัดมาร
มาร เราอะไร เคลียร์กรรมเจ้ากรรมนายเวรต่างๆ ให้อโหสิกรรมกัน พูดตามกูดิ
ขจัดมารและเจ้ากรรมนายเวรต่างๆได้อโหสิกรรม
กรรมกันซึ่งกันและกัน นะตามที่ปรารถนาทุกคนไปปรารถนาแล้วไป
และตามเราลูกหลานที่ได้ตั้งสัจจะปรารถนาไว้
ไป ที่กองทราย
บังเกิดอานุภาพสำเร็จสมบูรณ์
ทุกประการที่กองทรายไปทุกคนไปที่กองทราย
สาธุ
ไปแล้วก็เราปักที่กองกลางช่างกล้องรีบไปก่อนเลยช่างกล้อง
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงทุกๆฝ่ายทุกๆภูมิจงมันสร้างบุญกุศลมีจิตมุทิตาต่อกันเอื้อเกื้อกันสามัคคีกันเคารพซึ่งกันและกันรับอานิสงส์ร่วมกันนำไปสู่สันติสุขสุขสันติสุขสันติสันติสุขเทินขอบารมีองค์พระอุปคุตโปรดเมตตาสิ่งที่ลูกหลานกล่าวขอมานี้ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เมืองก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลทั้งครอบครัวญาติพี่น้องขอให้แคล้วคลาด
ฝั่งเท่กับปักได้นะครับเนอะ
ขอให้เจ้า
ฝั่งซ้ายกับปักได้นะ
มารับกุศลผลบุญ และอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน นำไปสู่สันติสุข ด้วยบารมีขององค์พระอุปคุตโปรดเมตตาบริหารจัดการแก้ไขวิบากกรรมขอให้ทุกฝ่ายรับการขมาและเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนำไปสู่สันติ มากันมาปักกัน
มาฟังเพลงเลยครับมาฟังเพลงซ้ายเลย
สันติสันติสุขเทิน
สาธุสาธุสาธุ มาเลยครับ
ก็จะอู้ล้อถึงออกมา
สาธุสาธุ
ครับ
ก็จะถวายเข้าที่เข้าที่ ทุกคน ครับเข้าที่
เข้าที่ ฟัง ไปเพิ่ง
สาธุ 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 พี่เทียนเป็นตัวแทนถวายบัว
สาธุสาธุสาธุ
ไปฝั่งนู้น